สวัสดีครับกับผมสิบเอกศักดาสุทธินะครับ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์หกห้า นะครับสาขาวิชารัฐศาสตร์นะครับวันนี้กับผมจะมาสอนพื้นฐานในการเล่นตะกร้อนะครับในการเดาะตะกร้อสำหรับมือใหม่ทุกคนนะครับ ที่อยากเล่นตะกร้อหรือหัดดูตะกร้อ นะครับว่ามีขั้นตอนหรือเทคนิคในการเล่นตะกร้อยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ
Action.
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับก่อนเล่นกีฬานะครับต้องวอร์มร่างกายก่อนทุกครั้งนะครับ เรามีวิธีวอร์มร่างกายยังไงมาดูกันครับ เส้นนะครับ นับสิบวินะครับทุกครั้งแล้วก็เปลี่ยนท่าเปลี่ยนข้างนะครับนับ สิบวิ แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับสิบวิ แล้วก็เปลี่ยนท่านะครับ ทำการยืดเส้นนะครับทุกครั้งนะครับเพื่อ เอ่อไม่ให้เส้นพลิกนะครับเวลาในระหว่างเราเล่นกีฬานะครับ ทุกครั้งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่านะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับ ในการเดาะตะกร้อเดาะยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกๆเลยเราต้องทำความรู้จักกับตะกร้อก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าหยิบมาแล้วจะเดาะได้เลยนะครับไม่ใช่นะครับ จริงๆเราต้องทำยกขาข้างที่หนักนะครับ ยกขึ้นอย่างนี้นะครับ ทำอยู่ยี่สิบครั้งนะครับเปลี่ยนข้างนะครับครั้งละข้างละสิบ สิบ สิบครั้งนะครับ นับด้วยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ พอทำ จนแบบ ชำนาญเลยนะครับแล้วก็ ทำการจับตะกร้อมาเลยนะครับ แล้วก็เดาะนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับครั้งแรก เปลี่ยนข้างนะครับเดาะ เดาะแล้วก็ปล่อยนะครับ <coughs> สิบครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วก็จับ เดาะ แล้วก็จับ เดาะ แล้วก็จับนะครับสิบครั้งแล้วก็เปลี่ยนข้างข้างที่ไม่ถนัดนะครับ สิบครั้งนะครับ พอครบสิบครั้งนะครับเราก็เปลี่ยนจำนวนในการเดาะนะครับจากหนึ่งครั้ง เป็นสองครั้ง แล้วก็จับครับ แล้วก็จับ แล้วก็จับนะครับพอจากสองก็เป็นสามนะครับไล่ไปเรื่อยๆครับ นะครับ แล้วก็จับนะครับ พอเสร็จสามครั้งใช่ไหมครับ เรารู้สึกว่าเราทำเก่งแล้ว ทำได้แล้ว แล้วก็เดาะข้างเดียวเลยครับ ข้างที่ถนัดนะครับ ข้างที่ถนัดก่อนนะครับ เดาะไปเลยนะครับจะยี่สิบครั้งหรือสิบครั้งก็แล้วแต่นะครับ จนให้เกิดความชำนาญนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจนเกิดจนเกิดความชำนาญนะครับ แล้วก็จะเดาะได้เองนะครับ เดาะไปเรื่อยๆนะครับ พอเราเดาะชำนาญเสร็จแล้วครับ แล้วก็ทำการไป เตะได้เลยนะครับ สุดท้าย ก็ฝากสำหรับมือใหม่นะครับ ทุกคนนะครับที่อยากเล่นตะกร้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ